พระอาจารย์ตอนบวชเนี่ยพระอาจารย์ได้ออกธุดงค์
ถามว่าออกธุดงค์ไหมอาตมาก็ได้ออกธุดงค์อยู่แต่ก็มันก็ไม่ได้ใช้เวลานานอะไรมากมันแค่
อ่าฮะ
3-4 ปี
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้จำเจกับสิ่งเหล่านั้น
อืม
แต่ ข้อวัดปฏิบัติของอาตมาน่ะอาตมาชอบหนึ่งความสงบ
สงบอืม
ชอบความสงบ
อืม
ชอบความสงบ
ครับ
ไม่ชอบเอิกกระเลิกไม่ชอบอะไรกับใคร
อืมอ่าฮะฮะแล้วก็ ในสายของพระอาจารย์เนี่ยถ้าดูแล้วนะก็จะมีสายเขมรมีสายนะที่เขาเรียกว่าสายแรงเนี่ยนะเรื่องคุณไสยมนต์ดำอะไรพวกเนี้ย ยังมีไหมพระอาจารย์เดี๋ยวนี้
ถามว่ามีไหมโยมสิ่งเหล่านี้
อืม
ถ้าอาตมาจะพูดออกไป
อืม
มันก็จะอยู่ในทำนองเดียวกับ อวด
อืม
อุตริ
ครับอืม
ทีนี้ มันทั้งมีทั้ง เชื่อ
อืม
กับไม่เชื่อ
เชื่อกับไม่เชื่อ
บุคคลใดไม่โดนคือไม่เชื่อ
อ่า อ่าฮะ
ถ้าบุคคลผู้ใดโดนแล้วคนนั้นเชื่ออาตมาพูดอย่างนี้ถามว่ามันมีจริงไหม
อ่าอ๋อ อ๋อ
อาตมาบอกให้โยมฟังแค่นี้โยมคงจะรู้
ครับ
เท่านั้นเองแต่อาตมาจะไปบอกเลยว่า
อืมฮะ
มีนะมีจริงตรงนั้นยังอาตมาพูดไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันอาตมาเป็นพระแต่ถ้าอาตมาเป็นฆราวาสนะ
อ๋อ อ่าฮะ
ชี้แจงได้มากกว่านี้
อืม
เพราะสิ่งเหล่านี้มันถ้าเรา พูดไปดีมันก็ดี
อืม
ถ้าพูดไปไม่ดีมันก็ไปอย่างอื่นอีก
อืม
นะแต่ถ้าพูดถึงส่วนตัวของอาตมา
ฮะ ฮะ
ไม่เกี่ยวกับบุคคลผู้ใดอาตมา ยังบอกมี
อืมแล้วเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยต้องมีแหละลูกศิษย์ลูกหาที่มาหา พระอาจารย์มาหาหลวงพ่อที่เนี่ยแล้วก็โดนคุณไสยมนต์ดำมา
ก็เยอะ
อันนี้จะแก้หรือจะทำ อย่างไรบ้างอะฮะเพื่อช่วยเหลือเขา
สิ่งที่อาตมาแก้ให้โยม
อืม
ก่อนที่อาตมาจะอาบน้ำมนต์ก็ดีหรือจะขับไล่อะไรก็ดี
ครับ
ในสิ่งที่เขา ความเชื่อของเขานะ
ครับ
อาตมาจะเตือนสติก่อนว่า สิ่งที่โยมเป็นสิ่งที่โยมนั่นขึ้นมานั้น โยมเห็นไหมอะ โยมก็ไม่เห็น
ครับ
แต่โยมคิดว่า
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
คิดว่า
คิดว่า อ่าฮะ
พอคิดว่าปั๊บเสร็จสับเรียบร้อยมันมีผิดปกติทางร่างกายก็กลายเป็นเพิ่มพูนให้โยมว่าแน่
อืม
ชัด
อืม
พอมาถึงที่นี่อาตมาก็เลยบอกว่าโยมสิ่งเหล่านี้ อะไรก็แล้วแต่มันสู้จิตของเราไม่ได้
อืม
ถ้าจิตเราแข็ง
ครับ
ถ้าจิตเราไม่ไปพะวักพะวงถ้าจิตเราไม่ไป นั่นอยู่ตรงนั้นอะไรมันก็ทำเราไม่ได้
ครับ ครับ
ทีนี้เสร็จสับแล้วถ้าโยมทำจิตให้แข็ง
อืม
มันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าโยมทำจังจิตอ่อนไปคิดมาก แค่ก้อนหินตกใส่หลังคาโยมก็ว่าเขาทำของใส่ป่ะ
อืม ครับ
คืออาตมาจะเตือนสติก่อน
อืม
พอเตือนสติถ้าเขาคิดได้
ครับ
มันก็เท่ากับว่า ลดไปแล้วครึ่งหนึ่งการ
ครับอืม
คิด
อืม
แต่ถ้าเขาคิดไม่ได้ เราก็ทำให้เขานั้น
อืม
ในเมื่อเขามาเชื่อมั่นว่าตัวเราจะทำให้เขาได้
อืม
เราก็ต้องให้กำลังใจเขาคือการอาบน้ำมนต์น้ำพรทำพิธีกรรมอะไรเขาบ้าง
ครับ
เพื่อที่จะให้เขานั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจเท่านั้นเอง
อืมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ
ใช่ ใช่
นะถ้าดูจาก ที่นี่นะฮะสำนักปฏิบัติธรรมมีครูบาอาจารย์เยอะมากนะรูปเหมือนของหลวงปู่สวง
ใช่
หลวงปู่สวงเคยได้สัมผัสไหมพระอาจารย์
หลวงปู่สวงเนี่ยอาตมาเคยได้สัมผัส
อือฮะ
แล้วก็ได้อยู่ด้วย
ได้อยู่ด้วยเหรอฮะ
ได้เจอท่าน
ได้เจอท่าน
ใช่
นะหลวงปู่สวงเนี่ยถ้าเรา พลิกยุคหน่อย <laughs> เอาหลวงปู่สวงมาไว้ยุคนี้ พระอาจารย์ว่าจะเกิดปัญหาอะไรไหมฮะ
มีแน่นอน
มีแน่นอนใช่ไหมฮะ
บ้า
นะ <laughs> เพราะว่าคนต้องเข้าใจอย่างนั้น นะแต่ที่พระอาจารย์ไปสัมผัสหลวงปู่สวงเนี่ยท่านเป็นพระยังไงฮะ
ท่านเป็นพระที่ หลุดโลก
หลุดโลก
นะ
อืม
หลุด
อืม
คือหลุด
อืม
ก็ยังโยมยังบอกว่าถ้ามาไว้
อ่า
ปัจจุบันนี้ก็คือเกี่ยวกันในเรื่องของ
อ่า
พระองค์นี้ต้องบ้าแน่นอน
ต้องบ้าแน่นอนนะจะต้องโดน
จะไม่คนอื่นโยมอาตมาเห็นครั้งแรกอาตมาก็ยังว่าพระองค์นี้สติไม่ดี
อ่า อ่าฮะอ่า
เพราะว่าท่านหนึ่งท่านไม่ใส่เสื้อใส่ผ้าบางวันก็แก้ผ้าแก้ผ่อน
อ่า ครับ
บางวันก็นุ่งสบงตัวเดียวนุ่งผ้าขาวตัวเดียว
อืม อืม
บางวันก็ นอนผิงไฟ
อืม
นอนแช่น้ำเล่นว่าว
ครับ อืม ปลูกข้าวอ๋อฮะ
ดำนา
อืม
ทีนี้เสร็จสับเรียบร้อย ถ้าเราใช้สติและใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งเหล่านี้มันเป็นคติธรรมทั้งนั้นโยม
ครับ คติธรรมนะอืม
ใช่คติธรรมทั้งนั้น
คติธรรมทั้งนั้นเลย
คือคติธรรมทั้งนั้นน่ะคือก็บอกว่า
อ่าฮะ
คนเราเกิดมาก็เท่านี้น่ะมันไม่ได้มีอะไรดีมากไปกว่านี้
อืม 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 อ๋อก็เหมือนกับท่านสอน
ใช่เหมือนท่านสอนไปในตัว
อ๋อให้เห็นเลยให้เห็นชีวิตจริงอ่ะ
ให้เห็นใช่ใช่
อ๋อ
มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็ไม่หนีพ้นจากดิน
อ๋ออ๋อ
ไม่หนีพ้นจากอากาศ
คือมียศเสื่อมยศ
ใช่
มีลาภเสื่อมลาภ
ใช่ ใช่
นะแล้วท่านก็ทำให้เห็น
ถ้าไม่เห็นตลอด
นะได้ลาภมาก็เผาไฟ
ใช่
อ๋อ
สตังค์นี่หรือปัจจัยที่ท่านได้มา
อืม
ถ้าหนึ่ง
อืม
ถ้าได้มาแล้ว
ครับ
ถ้าไม่รีบเก็บ
อืม
หรือถ้าไม่รีบเอาซุกเอาซ่อนแก
อืม
เจอก็
โอ้
โยนโยนโยนทิ้ง
โยนลงไฟหมด
ใช่โยนลงไป
อืมอ่า
จีวร
อ่าฮะ
ท่านได้มาท่านก็พิจารณา
ครับ อืม
โยนลงไป
อ๋อ อืมนะ
ข้าวกับข้าวข้าวหวานที่ได้มาอย่างโยมมาถวายวันนี้ก็ไว้ฉันพวกนี้
อา อ๋อฉันได้อยู่
ฉันได้เพราะว่าท่านฉันของบูดเป็นประจำ
อ๋อ
นะ
อะฮะอืมก็นั่นก็
นั่นก็เป็นคติธรรมเหมือนกันโยม
เป็นคติธรรมเหมือนกัน
ก็บอกว่าเข้าไปก็เน่า
อา
ออกก็เน่าเข้าก็เหม็นออกก็เหม็นแล้วมันจะไปอะไรนักหนีหนา
อ้อ อา จะเข้าตอนไหนก็ได้ นะมันก็เน่าก็เหม็นอยู่ดี
มันก็เหม็นเหมือนกัน
ก็เป็นคติธรรมเหมือนกัน
ใช่คติธรรมเหมือนกัน
โอ้ฮะก็อย่างเนี้ยถึงบอกว่าถ้าเป็นยุคนี้
ใช่ ใช่
ต้องหาว่าท่านบ้าแน่นอนแต่ถ้าเป็นยุคนั้นเนี่ย
ใช่
โอ้นะเขาก็บางคนก็บอกว่าท่านเป็นอริยสงฆ์
ถามว่าท่านเป็นอริยสงฆ์ไหมการเป็นอริยสงฆ์นั้นคือก็บอกว่า
อืม ครับ อืม
มันมองต่างมุมโยม
มองต่างมุมนะ
มองต่างมุมกัน
อืมฮะแล้วมันมีอะไรที่เขาประชาสัมพันธ์หรือบอกกล่าวเกินจริงไหมฮะอย่างหลวงปู่สวงเนี่ย
มันเกิด
อายุของท่านที่บอกว่าอายุของท่านเป็นหลายร้อยปี
อ้าว โยมถามตรงนี้ก็ดีแล้วโยมอาตมาจะบอกกับโยมฟัง
ครับ อืม
หลวงปู่ท่านบอกว่ากูไม่ได้อายุขนาดนั้น
อืม
กูไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม
แกพูดเลยนะ
อ๋อ
แม้แต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
อือ
ยังมรณภาพ
อือ
ยัง นิพพาน
อะฮะ
ยังสวรรคต
ครับ
นั้นนับภาษาอะไรกูจะมีอายุมากกว่าพระพุทธเจ้าไปได้ยังไง
อืม อื
แล้วก็เอาความเป็นจริงก็ตั้งว่า
ม
คนเราสรรพสัตว์อะไรก็แล้วแต่มันจะอายุยืนยาวขนาดนั้นเชียวหรือ
อ๋อ
แต่ถ้า ดวงวิญญาณหรือจิตนั้นไม่แน่
อ๋อนะ
ทีนี้คนเรามันก็
นั่น
พูดกันไปว่า
อืม
อายุเท่านั้นเท่านั้นอันนั้นมันความเป็นความเห็นของเขาอะ
เป็นความเห็นของเขา
เราก็ไปจะไปไอ้นั่นเขาไม่ได้
อาฮะๆอ๋อนะฮะ
ไปนั่นเขาไม่ได้
อ๋อแล้วหลายเรื่องอย่างเช่น นะขี้หอม ถ่ายออกมาแล้วหอม
ใช่
อะตรงนี้
อาตมายังได้เลย
เหรอครับ
อาตมาได้ไว้ก้อนหนึ่ง
เหรอครับหอมจริงเหรอครับ
ถามว่าหอมจริงไหมมันก็ มันไม่มีกลิ่นนะ
อ๋อ อืม
มันไม่มีกลิ่น
อ๋อครับๆอ๋อ
ไม่มีกลิ่น
ก็มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับท่านแล้วก็นำเอามาบันทึกไว้กัน
ใช่
อย่างเรื่องที่นะเศรษฐีไปหา
นั่นแหละอย่างนั้นนั่น
นะ
มันเป็นความจริงโยมมันเป็นความจริงคือก็บอกว่า
ครับ อืม
อิทธิปาฏิหาริย์
ครับ
เกิดขึ้น
อืม
ต่อเมื่อบุคคลเหล่านั้นมีความศรัทธา
อืม
จึงจะเกิดอิทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ครับ
ถ้าเราไม่มีจิตที่ศรัทธามันก็เหมือนกันโยม
อืม
นะเหมือนกันถ้าเราไม่มีจิตที่ศรัทธามันก็ไม่มีความเคารพ
อืม อืม
ถ้าไม่มีความเคารพมันก็ไม่มีความยำเกรง
ครับ
ถ้าไม่มีความยำเกรงจะทำยังไงก็ได้
อืม
ทำให้เสื่อมเสีย
อืม
เพราะนั้นคือก็บอกอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงนั้น เยอะอยู่
อ๋อ
นะ
อ๋อครับ
เยอะอยู่
ครับ อืมแล้วบารมีของท่านเนี่ยมาฉายแววให้คนเห็นตอนไหนอะครับถึงโอ้โฮคน ส่วนมากจะศรัทธาท่านมากเลย
โยมที่ส่วนมากศรัทธาหลวงปู่สวงไม่ได้ศรัทธาตรงอริยะนะ
ครับ ศรัทธาที่อะไรอะฮะ
สามตัวสองตัว
เอาเหรอ สามตัวสองตัว
ใช่เพราะ
ทำไมแม่นเหรอฮะ
หลวงปู่ท่าน
อ๋อ
ให้หวย
เหรอ
เก่ง
อ๋อ
คือไม่ใช่ให้หวยเก่งหรอกโยมมันเป็น บุญมาวาสนาของบุคคลผู้ ที่พบเห็น
อ๋อ ผู้พบเห็นพอ
มันก็เลยต้องกัน
ต้องการ
ใช่
ก็เลยถูก
ก็เลยถูก
อ๋อฮะ
ก็อย่างที่ ในห้างทองมากับลูกมาเจิมรถน่ะ
ครับ
หลวงปู่เปิดของลับ
อ่า
ให้ดู
ครับ
ถ้าบุญบารมีไม่ตรงกัน
อ่า
มันก็จะไปมีโชคมีลาภมีบุญวาสนาด้วยกันนั่นเอง
อ่าฮะ
ชี้ของลับก็ต้องเป็น
อ่า
010แน่นอน
เออเอออย่างนั้นนะฮะโอ้แล้วก็ยังดันไปถูกอีกด้วย
<laughs> ใช่ ก็ยังถูกอีกอ่ะ
เออนะก็เลยเป็นที่มาของว่าเออท่านศักดิ์สิทธิ์นะอะไรประมาณนั้นนะฮะนะท่านปลูกข้าวเนี่ยปลูกทำไมอะฮะเพราะปกตินะท่านก็
ใช่ ใช่
มีคนมาใส่บาตรอยู่แล้ว
คือถ้าพูดถึงว่าการปลูกข้าวของท่านมันเป็นคติธรรมนะโยมนะ
อ่าฮะ
เกิดอยู่
อ๋อ
เกิดขึ้นอยู่ แล้วก็ตั้งอยู่ดับไป
อ๋อ อ๋อ
ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น
ฮะอ่าตรงนี้เนี่ยนะพระอาจารย์ได้อะไรมาจากหลวงปู่สวงบ้างฮะ
แต่ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงเพราะหลวงปู่สวงนั้นไม่ได้พูดไทยนะ
ไม่พูดไทย
ไม่พูดไทยเลยแม้แต่คำเดียว
เหรอฮะ
ใช่
เป็นภาษา
เขมรทั้งนั้น
เขมรทั้งนั้นอ้าวแล้วพระอาจารย์ฟังออก
ถามว่าฟังออกไหม ช่วงนั้น อาตมาเดินเข้าเดินออกอยู่ที่เขมรน่ะ
อ๋อ
มันพอฟังได้
พอฟังได้
พอฟังได้เป็นบางคำแล้วก็แกเขียนข้างขวา
อ๋อ อ๋อฮะ
ทีนี้อาตมาอาศัยตรงที่ว่าเรียนภาษาขอบ
อ๋อ
เรียนภาษาเขมรจากหลวงตา
ก็เลยอ่านได้
ก็เลยอ่านได้
อ๋อฮะ
เวลานั่นแต่สาวแล้วแกนั่นแกก็จะเขียนไว้ข้างขวาสังกะสี
อ่าฮะ เขียนไว้ว่าอะไรฮะ
บางทีต้องเขียนว่าวันนี้
อ่า
ตะวันขึ้น
อ่าฮะ
พรุ่งนี้ก็ตะวันตก
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจคำพูดไหม
อ๋ออ๋อ
วันนี้ตะวันขึ้นก็คือเราเนี่ยใช้ชีวิตในวันนี้
อ๋อ อ่าฮะ
นะพรุ่งนี้ตะวันตกโยมสามารถจะรู้ได้ว่าพรุ่งนี้
อ๋อ อ๋อ
เราจะมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะ
อ๋อ
เรารู้ได้แต่เพียงวันนี้
อืมอืมอืมเป็นคติธรรม
เป็นคติธรรม
อืมฮะ
เป็นคติธรรมแล้วก็
แล้วถ้าพูดเป็นภาษาเขมรได้ไหมฮะว่า พูดว่ายังไงอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เพราะอาตมาไม่ได้
อ๋อ อ๋อฮะแล้วคาถา
คาถาตรงที่หลวงปู่ใช้บ่อยก็คือ
ที่ใช้บ่อย
บุคคลผู้ใดเป็นมนุษย์หญิงชายทั้งหลายที่มาหากูให้มีความสุขความเจริญ
อ่าฮะ
ลาภรวยก็คือมนุษย์สไรปักโอเมียนประบายตึกเจียพวกเนี้ย มนุษย์หญิงชายทั้งหลายมาหากูมีข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์มีอยู่เย็นกินพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะเป็นสั้นๆนะแต่มีความหมาย
ใช่ ใช่มีความหมาย
อ่า
ใบตึกเจียกับข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์
อ๋อแล้วทำไมท่านถึงชอบว่าวฮะ
เกี่ยวกันในเรื่องของว่าวเนี่ยมันเป็นคติเตือนใจเหมือนกันโยม
อืม
คนเรามีขึ้นมีลง
อ๋อ
ชีวิตไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเหมื
มีขึ้นมีลง
อนท่านสอนเหมือนกัน
ใช่สอนไว้ในอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ อ่าฮะอ๋อแล้วทำไมท่านต้องเป็นว่าวจุฬาว่าวอย่างอื่นท่านทำไหม
มันก็คงจะเป็นแนวของท่านนะ
อ่าฮะ
มันเป็นแนวแต่ว่าคติมันก็อย่างเดียวกัน
อ๋อ อย่างเดียวกันนะก็
คติอย่างเดียวกัน
นะนะพระอาจารย์ก็ได้เรื่องราวของหลวงปู่สวง
ใช่
แล้วก็นับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์
ใช่ คือถามว่าอาตมาได้เล่าเรียนกับแกไหม
อืม
อาตมาพูดตรงๆเลยคือ ไม่ได้เราเรียนเพราะว่าแกไม่ได้ให้ใครเรียน
อืม
แต่ให้เรียนรู้
อืม
ให้เรียนรู้
เรียนรู้
ด้วยตัวเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
ให้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่า
ครับ
อย่างนี้นะแกทำแล้วให้พิจารณาตัวเองมาเป็นคติธรรม
อืม
แล้วก็ให้เป็นที่เตือนสติของตัว
อ่า
แต่ถ้าจะให้คาถาอาคมหรืออะไรไปเรียน แกก็เขียน
อืม
เอาเราก็จำเอามาใช้บ้าง
นะ อ๋อ
สิ่งที่แกให้
อ่าฮะ พระอาจารย์เรียนมาเนี่ยเกจิอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาหรือว่าในสายเนี่ยมีองค์ไหนบ้างฮะ
มันหลายองค์เลยโยม
อือฮึ
แถวทาง นครสวรรค์ก็มีหลวงปู่พิมพา
หลวงปู่พิมพาวัด
วัดหนองตะงู
หนองตะงูโอดังฮะ
แล้วก็หลวงพ่อเย็นวัดสับเปลี่ยน
อ๋อฮะ
ข้างวัดหลวงพ่อ
อ๋อ
ป่วย
ครับ
นั่นทำตัวพอ
อืม อ๋อ โอ้นะในนี้เนี่ยก็มีอย่างรูปเนี่ยมีรูปใหญ่ๆรูปนะบูชาหลวงพ่อกวยด้วย หลวงพ่อกวยเนี่ยทำไม พระอาจารย์ถึงศรัทธาหลวงพ่อกวยฮะ
คืออันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะโยมนะถามว่าอาตมาทันไหม
ครับ อืม
อาตมาไม่เคยเจอท่านหรอก
อือฮึ
มันเรียนไปไม่ถึง
ครับ
มันไปหาท่านไม่ถึง
ครับ
อันนี้มันความเป็นความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวก็คือ แต่เราจะพูดไป
อืม
มันก็ไม่ค่อยดีเป็นเพียงแต่ว่าอาตมานับถือแก
ครับ อืม
เป็นครูบาอาจารย์ด้วยความศรัทธา
ด้วยความศรัทธา
ด้วยความศรัทธา
อืม
แล้วสิ่งใดที่อาตมาได้มาโดยที่ไม่นึกไม่ฝันอาตมาก็ได้มาจากท่าน
อ๋อฮะ
ได้มาจากท่าน
อืมทำไม ปัจจุบันเนี่ยชื่อเสียงของท่านถึงโด่งดังนักนะพระอาจารย์ มีอะไรที่มันโดดเด่นนะฮะ
มีอะไรที่มันโดดเด่นโยมก็รู้นะ
ฮะ
ว่า หลวงพ่อท่านน่ะ
อ่า
ก็ท่านอยู่วัดนั้นมากี่ปีกี่ วันกี่เดือนนั่น
ครับ
ท่านของท่านก็อยู่ของท่านเฉยๆ
อืม
แต่ที่มาโด่งมาดังเพราะพวกนี้คือพวกเราทางนั้น
อ๋อ ฮะฮะ
พวกเราทั้งนั้น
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 อ่า อ่าฮะ
นะ
อ่า
ทีนี้พวกเราทั้งนั้นคืออะไรความศรัทธา
อืม ความศรัทธา
ทีนี้เราจะใช้ความศรัทธาเป็นอาวุธ
อืม
หรือเป็นสิ่งที่ป้องกันนะ
ครับ อืม
ก็เท่านั้นเอง
อืมนะอ๋อในนี้ก็นะนอกจากรูปของเกจิหลายๆองค์แล้วเนี่ยก็ยังมีองค์เทพอีกหลายๆองค์เทพที่เราก็มีปู่ฤาษีด้วยใช่ไหม
ใช่ ปู่ฤาษีที่อาตมานับถือก็คือเป็นตั้งแต่เป็นฆราวาสมาแล้ว
นะ ครับ
ก็คือปู่ฤาษีเมตตามหาลาภ
ครับอืม
ปู่ฤาษีเมตตามหาลาภนี่อยู่กับอาตมามาเมื่อตอนอายุ12 ปี
อืม
12 ปี
มัน มีประเด็นพูดจาในลักษณะว่าเป็นพระ บูชาฤาษีได้ไหมหรือศรัทธาฤาษีได้ไหม
โยมการบูชาการศรัทธามันไม่มีข้อยุติ
อ๋อนั่นน่ะสิ
ใครก็ได้โยม
อือฮะจะพระจะคนธรรมดา
มัน ได้ทั้งนั้นนะ
ก็ได้โอ้ฮะอืม
คือความศรัทธาโยม
ครับอืม
อย่าไปบอกว่าเป็นพระแล้ว
อืม
ศรัทธาแก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวมันเป็นไปไม่ได้โยม
ครับอืม
ก็องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าศรัทธาสมควร
อืม ครับ
ที่จะศรัทธา
อืม
บุคคลผู้ใดเป็นผู้มีพระคุณ
อืม
ให้เทิดทูนบูชาคุณเหล่านั้น
โอ้กตัญญูอะนั่นแหละ
ใช่กตัญญูเสร็จสาบใช่เสร็จสาบแล้วร้อยองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะมาตรัสรู้ท่านก็ยังเป็นลูกศิษย์ฤาษี
ต่อผู้มีพระคุณ อืม อ๋อ
ใช่ไหมล่ะโยม
ใช่อ๋อฮะฮะฮะ
ทีนี้คนเรา
อ๋อ
มันเอา ประเด็น
อืม
ไปรวมกันหมด
อืม
มันก็เลยแยกแยะไม่ออก
แยกแยะไม่ออก
ทีนี้บางคนรู้ก็ดีไปบางคนไม่รู้ก็เอาไปตามเขา
อืม อืม อืมอืม
พระไม่สมควรที่จะมีเศียร
อืมอืมฮะอ๋อ
อาตมาเอาสวมเศียรไว้ทุกวันไหมล่ะ
อ๋อ
เอาสวมไหมถ้าอาตมาสวมดิผิด
อ๋อ อ๋อผิดอืมอ่า
ที่อาตมาเอามาตั้งนี่เพราะอะไร
อ๋อ
ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์นะเศียรครู
ใช่ ใช่
อ่าฮะ